ตุกโรกมยาเวราสุขันสันตุจุปัตวาเนกา
ไปเลย ไปเลยองค์ไหนยังไม่ได้โจรเลยเขาว่างผมตามไม่ไหวคุณต้องตามเอง
ปิวินาสันตุจเตจะโสจยเสรินังอาปังโสเทวกยังสุขังบลังเจริยายวันโน สุ ตวาสาจายโยจะเทว เทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ ภาเวนัส เตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคัน ตุ สัพพสังฆานุภาเวนัสโสติภวันตุเต
ท่านกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ บัดนี้พิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานรุ่นฉลองวิหารได้สำเร็จลงอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชมงคล วัชราจารย์ หรือหลวงปู่พัฒน์วัดห้วยด้วน ได้เมตตาเป็นประธาน อธิษฐานจิต
แน่ๆ
มงคลรุ่นนี้
แน่ๆอย่าให้หลุดมือนะ
พร้อมทั้งคณาจารย์ที่นั่ง
จับ
อธิษฐานจิต
ช่วยกันช่วยกัน
9 รูปในวันนี้ขอกราบ
หลวงปู่พัดครับ
นี้ และขอกราบขอบคุณนะครับ มีของท่านอาจารย์ชะลอ
หลวงปู่
มันรุ่นนะมันรุ่นจากที่
ยัง